เพื่อนๆครับผมหมูหยองเซเว่นซิงดังนะครับวันนี้นะครับก็ได้เอาอีกตัวหนึ่งครับน่าจะเป็นตัว X Series ตัวเก่านะครับก็เป็นเขาเรียกรุ่นนี้ปีอะไรวะ
2010
2010 ประมาณ 2010 เนาะก็จะมาลองให้เพื่อนๆได้ดูครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูครับว่าเป็นกล่องตัวไหนครับประจักษ์ครับนี่ครับเป็นกล่องชุดโปรโมชั่นนะครับ 19,500 ครับจูนโดยนี่ครับไอ้อ้วนครับนี่ครับลูกค้าขอมาด้วยครับคล่องครับคล่องเดี๋ยวดูนะครับว่าจะวิ่งภายใน700 เมตรนะครับอยู่ที่เท่าไหร่ครับมีไมล์อยู่ที่220ครับเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆได้ดูนะว่ารถคันนี้มีอะไรบ้างอ่ะลงมาดูก่อน นี่ครับเป็นตัว X Series นะครับเป็นตัว X Series เดิมๆครับคันนี้ยังเดิมๆอยู่ครับอินเตอร์ครับนี่ครับอินเตอร์เดิมครับอินเตอร์เดิมๆครับยังเป็นเดิมๆอยู่นะครับคันนี้ครับเน้นแต่งลายซิ่งนิดหน่อยครับก็ลายนี้ติดมาจากศูนย์นะครับแม็กที่ท่านก็ใส่สัก6รูเลยครับนี่ครับนี่ครับเดี๋ยวจะยุให้เปลี่ยน5รูอยู่ครับนี่ครับยังเดิมๆครับมีก็ทำไปก็มีกล่องชุดโปรโมชั่นนะครับคันนี้ครับเป็นกล่องชุดโปรโมชั่นก็ท่อน่าจะอยู่ตรงข้างหลังเนี่ยครับ ไหนนี่ครับท่อออกท้ายครับ ขี่เล่นครับเป็นรถขี่เล่นครับเป็นรถขี่เล่นๆครับเดี๋ยวลองให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าจะวิ่งสักกี่มันน้อยนะครับ700 เมตรครับอ่ะมาจากหน้าที่มึงถือ นะครับเดี๋ยวจะลองกันเลย เดี๋ยวรู้เรื่อง เนี่ยรถเยอะจังวะ รถเยอะเนี่ย พอลองได้ปะ เดี๋ยวหวดเลยนะ หลุดไฟแดงได้เอาเลยดีกว่าว่าน่าจะไม่มีใครมานะ ไม่มีใครมานะ ไม่มีเอาเลย ผ่าครับเขาเรียกว่าผ่าไฟแดงแล้วครับไปแล้วครับ เกียร์4แล้วครับ ดูให้จากซูมให้ดูครับไปที่เกียร์4แล้วครับ เกียร์4เดิน106แล้วครับเกียร์5แล้วครับ ไปที่เกียร์5แล้วครับ เกียร์5เดินที่108นะครับ เย็ดเคครับรถเยอะครับ109แล้วครับ
ยกครับ
รถเยอะครับ ไม่เป็นไรครับออกซ้ายต่อนะครับ โอ้โหครับ โอ้โหรถมันเยอะครับเพื่อนๆ ผมว่าคันนี้นะครับมี220แน่นอนครับแต่รถเยอะครับ เยอะมากต้องเบรกครับโอ้โหข้างหน้าครับกระจายครับ เนี่ยลองขากลับได้ป่ะเนี่ยโอ้โหนี่สั่นไปทั้งคันเลยนะเบรกพี่ก็โคตรดีเลยว่ะ นี่ครับเดี๋ยวลองให้ดูใหม่นะครับเมื่อกี้รถเดินดีมากครับคันนี้ครับโอ้ยังเน้นเป็นเดิม standard อยู่นะครับคันนี้ครับ ลองใหม่เลยดีกว่ารถแม่เจ้าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งว่ะ นี่ครับความลงความร้อนยังเหมือนเดิมนะครับปกติครับไม่ขึ้นนะครับ ยังปกติครับ แต่ลูกค้าถูกใจไหมครับลูกค้าครับ
เยี่ยมเลยพี่ถูกใจ
เยี่ยมเลยนะครับลูกค้าถูกใจนะครับอาจากถ่ายข้างหลังนะถ่ายข้างหลังถ่ายข้างหลังเดียวเลยเดี๋ยวให้ดูควันครับกล่องคู่เดียวครับ
ครับ
ให้ดูควันนะครับ ไปแล้วครับ นี่ครับควันครับกล่องคู่เดียวครับ 9500ครับดูควันด้วยนะครับ มาตรงๆครับดูควันนะครับนี่ครับนำไปดูนะครับ ไปแล้วครับนี่ครับดูควันครับหายครับหายหมดครับเดินแป๊บเดียว108ครับจัดครับ ต้องเบรกครับเย็นโดครับ รถข้างหน้าเยอะครับ สั่นไม่อยู่4 3ครับ เดินไม่อยู่ต้องเดินเกียร์ครับแม่มีรถถังครับข้างหน้าพอดีมีรถถังเล็กน้อยนะครับนี่ครับรถถังมหาชัยนะครับเอามาวิ่งได้ไงก็ไม่รู้ครับรถถังครับนี่ครับเดี๋ยวผมให้ถ่ายเพื่อนๆได้ดูนะครับนี่ครับเล่น2รอบติดๆมาเลยครับ ความร้อนนะครับยังปกตินะครับนี่ครับความร้อนปกติเลยนะครับไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นนะครับเราก็จะกลับลำแล้วนะครับก็ฝากถึงเพื่อนๆด้วยนะครับถ้าใครชอบหรือสนใจยังไงอยากติดชุดโปรโมชั่นนะครับ 19,500 นะครับก็กิ้งก้างมานะครับเดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรไว้เพื่อนๆแล้วกันนะครับวันนี้ครับนี่ครับลูกค้าครับถูกใจไหมครับ
ใช่ครับ
ถูกใจครับโอเคนะครับจบนะครับนี่ครับความร้อนปกติครับจอดรอไฟแดงสักนิดนึงครับเดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆก็โทรมาแล้วกันถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับผมหมูหยองเซเว่นซิเล็กสวัสดีครับ